สวัสดีครับ ผมขวัญนะครับผม ปัจจุบันเป็นเทรนเนอร์แล้วก็นายแบบนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Reborn Fit Studio สาทรนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำท่าออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายยังไง โดยที่ไม่ให้เราเจ็บตัวนะครับ ครับท่าที่หนึ่งนะครับก็คือ Squat นะครับผม หลายๆคนก็รู้จักกันดีนะครับ Squat นะครับผม ก็คือการย่อนั่นเองครับผม คือการย่อนะครับ ในการ set up นะครับก็คือ เรายืนนะครับให้เท้านะครับกว้างกว่าระดับสะโพกเล็กน้อยนะครับ เปิดปลายเท้าออก สี่สิบห้า องศานะครับ นะครับ เปิดเข่าออกนะครับ เพื่อให้สะโพกทำงานนะครับ จากนั้นครับให้หายใจเข้าเกร็งท้องเอาไว้ แล้วค่อยๆย่อลงครับ ย่อเท่าที่เราย่อได้นะครับ โดยที่เข่าไม่หุบนะครับ จังหวะที่ขึ้นให้ออกแรงถีบขึ้นมา พร้อมกับหายใจออกนะครับ ใช่ครับสำหรับหลายๆคนนะที่มีปัญหาเรื่องการปวดเข่านะครับ ผมจะแนะนำให้ จังหวะที่เหยียบลงพื้นนะครับ ให้หมุนเข่าออกก่อน ก่อนที่จะย่อนะครับ เพื่อให้สะโพกทำงานนะครับ แล้วค่อยย่อลงไป ออกแรงถีบขึ้นมา หายใจออกครับ ถ้ามองในมุมด้านข้างนะครับเป็นลักษณะนี้ครับ set up นะครับ เหยียบ เปิดเข่า หายใจเข้า ย่อ ขึ้นปุ๊บ ค่อยหายใจออกนะครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับหลายๆคนนะครับที่มีอาการ abductor ตึงครับ ต้นขาด้านในตึงเนาะ ก็เวลา squat อ่ะเขาจะหมุนขาเข้านะครับ ตอนนี้เราต้อง พยายามให้เขาวางขาให้กว้างขึ้น เราก็เปิดปลายเท้าให้กว้างขึ้นครับ ในจังหวะที่เขาย่อครับ ให้เขาหมุนเข่าเลย แล้วค่อยๆย่อลงไป เท่าที่ย่อได้นะครับ ไม่ต้องลึกมากครับ แค่นี้พอ อ่าขึ้น แล้วค่อยหายใจออกครับ หายใจเข้า เปิดเข่าลง ขึ้น ค่อยหายใจออกครับ สำหรับมือใหม่นะครับที่ไม่สามารถย่อได้นะครับ หรือไม่สามารถกะแรงได้เนาะ เราจะมีตัวที่ช่วยในการวัดระยะนะก็คือบล็อกครับ ถ้าไม่มีบล็อกก็สามารถใช้เก้าอี้ได้นะครับผม ก็ ลองทำดูนะครับ ก็ให้เราหายใจเข้าก่อน ค่อยๆย่อลง ให้ก้นแตะเนาะ ค้างหนึ่งวิ แล้วค่อยออกแรงถีบ ค่อยหายใจออกนะครับ หายใจเข้า ย่อลง ก้นแตะ ขึ้น แล้วค่อยหายใจออกครับ ถ้ามองจากด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ ยืนนะครับ หายใจเข้า ค่อยๆย่อ ให้ก้นแตะก่อนเนาะ แล้วค่อยออกแรงถีบ หายใจออกครับ หายใจเข้า ค่อยๆย่อ แตะปุ๊บ ค่อยหายใจออก ประมาณนี้ครับสำหรับหลายๆคนนะครับที่อยากจะลงลึกได้นะครับก็คือ Deep Squat เนาะ เทคนิคการจะเล่น Deep Squat ครับก็คือทำ Mobility ที่ข้อเท้านะครับผม ให้มีความการเคลื่อนไหวให้เยอะขึ้นนะครับ ถ้าไม่ยากครับผมก็วางเข่าลงนะครับ เหมือนเรานั่ง squat เนาะ แล้วก็ใช้มือสองข้างครับ ดันศอกผลักออกเข่าออกนะครับ ให้เข่าเนี่ยเปิดออก แล้วก็บิด rotate ข้อเท้านะครับ ให้มี movement ซ้ายขวาเนาะ ประมาณนี้นะครับ เพื่อเพิ่มองศา angle ให้กับข้อเท้าเนาะ ก็จะทำให้เรา เล่น squat dip ได้ดีขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูครับ เวลานั่งครับ set up เปิดเข่าออกนะครับ แล้วก็ค่อยๆลง ก็จะลงได้ลึกมากขึ้นครับกว่าเดิมเนาะประมาณนี้ครับ หายใจเข้า กั้นลง ออกอีกหายใจออกครับ ถ้ามองจากมุมด้านข้างครับ จะอยู่ลักษณะนี้ครับ หายใจเข้า ย่อลงครับ เปิดเข่าออก ขึ้น หายใจออกครับ หายใจเข้า ย่อลง ขึ้น หายใจออกครับ แล้วก็ประโยชน์ของ squat นะครับ ก็มีมากมายมากเลยครับ ก็เป็นท่าออกกำลังกายขานะ แต่ว่าด้านบนนะครับ ก็ ออกแรงร่วมนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่ม core body นะครับ ได้ออกแรงตลอดนะครับ ก็เมื่อเรา squat ได้เก่งครับ ในการใช้ชีวิตประจำวันอ่ะเราก็จะหยิบยกของอะไรได้ง่ายครับ ไม่เจ็บหลังแน่นอนนะผม ยังไงก็ อี พี หน้าฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันครับ